ครับผมทักทายสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรนะครับ ของ เอฟ ซี ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับผู้ใดเข้ามากะฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตาม เพื่อมีข่าวสารดีๆจากรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยสิ แนะนำบอกกล่าวกันนะครับอ่ะมื้อนี้พามาชม เครื่อง โรยปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับเครื่องโรยปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับสำหรับติดตั้งกับรถไถ ขนาดตั้งแต่สี่สิบแรงม้าถึงห้าสิบแรงม้าครับเป็นรุ่นเพลาปั่น พี ที โอ นะครับที่เห็นอยู่นี่เครื่องนี่ ล่าสุดนะครับได้ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกะ เฮ็ดสีนะครับเช็ครายละเอียดนะครับ กะ ซีลนะครับ ซีล เครื่องไว้นะครับกันฝุ่นกัน ต่างๆนะครับกันถลอกนะครับเก็บไว้ นะครับให้ลูกค้ายังบ่มีคนจับจองนะครับเป็นรุ่นเครื่องปั่น พี ที โอ นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้จะมีนะครับใบพัดใบกวนนะครับใบกวน แล้วก็ รุ่นนี้ปรับได้นะครับ เป็นเสริมแต่งนะครับรุ่นวิเศษนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปรับปรุงพัฒนานะครับการลงปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับแล้วก็ มีการปรับ ระดับได้นะครับนอกจากปรับอยู่สเตอร์หรือว่าเกียร์สามารถปรับอยู่เครื่องได้นะครับรุ่นนี้ นะ พามาชมนะครับเครื่องนี้ได้เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงสีนะครับเกียร์เฟืองทดนะครับสำหรับ เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเฟืองทดเกียร์วอร์มนะครับขนาดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลยครับให้เป็นตัวใหญ่ไปเลย นะครับรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับมีรับประกันให้นะครับอ่าซีล เหลือแต่ใส่โซ่ นะครับหากลูกค้าท่านใดที่ อ่า ต้องการนะครับก็ยกไปให้ได้เลยครับ ภายในเลยครับสั่งมือนี้มือจะส่งได้เลยนะครับเฮ็ดสีไว้ให้เรียบร้อยนะครับสีเงาเงาช้ำๆ ไปเลยครับนี่เฮ็ดสีไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานกันนี้กันนะ บรรจุนะครับอัตราการบรรจุอยู่ที่ สามสิบกระสอบนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่าลูกค้าที่ ต้องการหลายกว่านี้ก็ เพิ่มเติมได้ครับ ก็ส่วนมากที่แนะนำอยู่ที่สามสิบกระสอบนะครับกำลังงามยี่สิบห้ากระสอบนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ความยาวอยู่ที่นี่ครับนี่ เมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เมตร นะครับหนึ่งเมตร ความสูงนะครับ ความสูงกับ อ่ะเมตรสามสิบนะครับ อัตราการโรยการลงก็อยู่ที่ สี่สิบ กระสอบต่อไร่นะครับเราสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับลิ้นปิดเปิด ปล่อยลงหน่อยลงหลายได้ นะครับ ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาราคาเหมือนเดิมนะครับ มีโปรโมชั่นคือเก่าครับพี่น้อง ที่ จัดส่งปลายทางหรือว่ารับเองก็ยินดีครับ ถ้ามารับเองนะครับ รับเองก็ จัดส่วนลดอยู่ ซอยค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาท นะครับ มารับเองอยู่ร้านนะครับ อุปกรณ์ก็ได้ไปครบชุด นะครับ ครบชุดไปเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นย่อยปั่นนะครับ สลักใส่ห่วง ก็แถมไปให้จุใจไปเลยสำหรับลูกค้านะครับ ผู้ใดรับเองก็ มีส่วนลดค่าน้ำมันซอยกันครับ พี่น้องเกษตรบ้านเฮาอยากให้ได้ใช้ของ ถูกนะครับ การ service กะเฮาก็ service ให้ลูกค้านะครับ ระหว่างใช้งาน อ่า ส่วนลดมารับเอง หนึ่งพัน บาทยังบ่พอนะครับ จัดลดส่วนลดให้อีกสำหรับผู้ที่ สั่งขี้ไก่แกบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยไปใช้ นะครับ หนึ่งพ่วงส่วนลด สองพัน บาท หนึ่งพ่วง สองพัน บาทได้ครับพี่น้องหันซื้อเครื่องนี้ไปใช้แล้ว ซื้อเครื่องโรยของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยไปแล้ว มีส่วนลดปุ๋ยขี้ไก่แกบ ซื้อแบบยกพ่วง พันแปด พันเก้า สองพัน กระสอบต่อพ่วง ส่วนลดอีก สองพัน บาทนะครับ ส่วนลดอีก สองพัน บาท อ่า หรือว่าเฉลี่ยกับประมาณกระสอบละบาทนี่แหละครับพี่น้องอ่ะ ผู้ใดสนใจก็ โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หรือว่าสิติดต่อทางเพจรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยกัน กะยินดีให้บริการครับบ่ซื้อบ่ว่าโทรมาสอบถามกันได้ครับถืกอกถืกใจจั่ง สั่งนะครับ เครื่องนี้ พร้อมส่งได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องท่านใดที่ กำลังที่เตรียมการเพาะปลูกหรือสั่งปุ๋ยขี้ไก่แกบไปใส่แล้วบ่ว่าสิเป็นของ ฟาร์มใดฟาร์มอื่นเจ้าอื่นร้านอื่นไปกะ มันหลายบ่มีคนงานใหญ่กะบ่มีคนงานใส่คนงานโรย การใส่คนโรยมันก็สิเป็น เป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะครับ มันบ่ทั่วถึงนะครับ การโรยก็ บ่สม่ำเสมอ นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงอีกรูปแบบหนึ่งครับ อ่าเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ ติดตั้งรถไถนะครับ อ่าฝีมืออาจสิบ่ สวยงามปานใดนะครับ เป็น ช่างจัดทำเองนะครับบ่แม่นโรงงานขนาดใหญ่ครับ เป็นโรงงาน จัดทำขนาดเล็กนะครับ ทำด้วยประสบการณ์นะครับจากการใช้งานจริงนะครับใส่มาเฮ็ดมาดัดแปลงมาปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนได้ขายให้พี่ให้น้องนะครับ อ่ะ อะไรการซ่อมบำรุงก็ รักษาการบำรุงก็ง่ายนะครับ ตัวนี้ออกแบบเพื่อให้ลูกค้าได้ดัดแปลงแก้ไข ผู้ใดสิเอาไปปรับเปลี่ยนปรับแปลงจั่งใดต่อจาก ที่ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยเฮ็ดได้ก็ ยินดีบ่เป็นหยังครับ ให้พี่น้องเกษตรกร เอาไปใช้ให้มันถูก ต้องตามความต้องการนะครับของพี่น้องเกษตรกร บางคนก็อยากได้ลงหลาย บางคนก็อยากได้ลงน้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยได้ไปส่งแล้วก็ อ่า มีความต้องการบ่คือกัน แต่ละพื้นที่ ครับบางพื้นที่อย่างเช่นทางภาคกลางที่เพิ่นใกล้อ่าฟาร์มไก่นะครับ เพิ่นก็มีความต้องการที่อยากให้มันลงหลายๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนขี้ไก่เพิ่นก็ถูกนะครับ ส่วนฝั่งภาคอีสาน อ่าต้นทุนขี้ไก่ก็สิสูงขึ้นของเพิ่น อ่าหลายบาทนะครับ ก็อาจจะให้ต้องการ ใส่น้อยนะครับ เพื่อว่าทางอีสานอาจจะมีการใส่ปุ๋ยเคมีผสมพร้อมนะครับอ่า ก็เฮ็ดแล้วก็ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็เฮ็ดกลางๆไว้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่สิบ กระสอบต่อไร่นะครับ ผู้ใดอยากให้ ลงหลายลงน้อยก็ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็ปรับปรุงตัวนี้แล้ว ให้สามารถที่ปรับลงน้อยลงหลาย นะครับ ไปให้พี่ให้น้อง ตอบโจทย์นะครับอ่ะราคาบ่แพงครับพี่น้อง ราคา เกษตรกรจับต้องได้ นะครับ สามารถที่จะ บ่กระทบต่อ ค่าใช้จ่ายรายได้นะครับ เอาไปใช้ก็อ่ะบอกการันตีหนึ่งปีก็คืนทุนนะครับ ผู้ใดเอาไปใช้สองพ่วงขี้ไก่หลัก สองพัน ขึ้นนะครับอ่ะเครื่องนี้ซื้อซื้อไปคุ้มคืนทุนแน่นอนนะครับ ราคา อ่าสามสิบสามใบเท่านะอ่านบ่รวมค่าขนส่ง นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามา ทักเข้ามาในเพจรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ ผู้ใดสนใจก็ฝากกันเด้อพี่น้องนะครับ